นี่มีพี่น้องเนาะ กับ เมนู ตำบักหอยลาย สวบหอยลายครับผม แก้ว ที่มีผู้ใดนี่จะว่า เนี่ย เป็นจังได
วันผสมบ่
เป็นจังได
จิ้มให้นะ
ห่วยคือว่าซิมให้แหน่
แต่ว่าแซ่บ บักนาวบ่ พอแล้ว พอแล้วเนาะ
หวานครับผมเอาหวานได้อีก
ฮะ
หวานได้อีก
มาครับมื้อนี้ตำหอยลายแซ่บๆสูตร ลูกอีสาน โอ้ยมาพี่น้องแซ่บๆคำใหญ่ๆนำกัน
แก้วว่าแก้วว่า
แจ๋ว